ถ้าทำไว้งี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ฮะ
ทำไว้ตะปุ่มตะป่ำงี้ก็ดีเหมือนกันนะกันลื่น
ไม่ต้องกลัวลืม
กันลื่น นี้ นี่หนึ่งสองสามสี่ ไปทางนั้นไอพอนะกระนง แต่รับผิดชอบกันอยู่ หักเงินเดือนผู้สูงอายุ
ตัดแน่
ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเนี่ยพูด
แล้ว
ไม่รู้อะ
ไม่รู้หรอก
บ้านนี้ก็ทำครั้งแรกเนี่ยบ้านครั้งแรกในชีวิต
ถึงขนาดขนาดครั้งแรกคนยังหาติดต่อกันน่าดูเลย <laughs> ไม่รู้จะจีบจะจีบคนปลูกหรือเปล่า
มันยัง มันยังไม่รู้ว่า มันยังไม่รู้ว่าเบี้ยว <laughs> มันยังไม่
วันนั้นใครเขาบอกนั้นที่ว่าบอกว่าพี่ลินหล่อแม่
อืม
ใครใครบอกนะวันนั้นอะ
เลี้ยว
เออ บอกพี่ลินหล่ออะ
จริงเหรอ
อ้าวก็รูปร่างจริง
คนทำดีมันก็หล่ออยู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็นงหล่อตาม
<laughs> อืม
ใครผู้หญิงผู้ชายที่ว่าหล่อ
ผู้หญิงแก่แล้ว พวกแม่เขา
ไม่ไม่หรอก
ไม่ไม้
ไม่ไม่หรอก
โดนไม้ไปเลย
ไม่เป็นไม่
พวกพวกตาย
แต่เพิ่งจะได้ผัว
ความจริงนี่จับ จับตะนงนอนหงายแล้วก็จับขาดึงไปดึงมาก็เรียบร้อย มีฟองน้ำไหม
ฮะ
มีฟองน้ำไหม
เฮ้ยตุ๊กไม่อยู่แต่ไม่รู้อยู่ไหน
ฮะ
ฟองน้ำอ่ะ
ฟองน้ำเลย
ฟองน้ำเปล่าๆอันใหญ่ๆหนูเคยเห็นนะแต่ไม่รู้อยู่ไหนเพราะแม่ก็ย้ายไปย้ายมานะ
เออ
เดี๋ยวก่อนตา เหลือแค่นั้นใช่ไหม
หมดแล้วล่ะได้แค่นั้น
ช่างจะงงเลยว่าจะทำไงต่อ ครั้งแรกในชีวิตครับ ครั้งแรกในชีวิตครับเทปูนครับ ดังนั้นมีแต่วางแผนให้คนอื่นทำ
ทำเองอะไรเองนักเลงพอ
ทำเองฝึกเอง ชมเอง
อืม
ไม่ต้องลงฟองน้ำก็ได้พี่ จะมันจะลื่น
ไม่ใช่ลงฟองน้ำจะเอามาดีดน้ำพันพายใส่มัน
ของเราก็ไม่เริ่มเลย
ความจริงช่างทำสวยกว่านี้นะครับแต่เจ้าของบ้านบอกว่ากลัวลื่น <laughs> ตา เอาอะไรมาถมหลุมหน่อย
น่ะ
เนี่ยหลุมเนี่ยเห็นไหม หลุมหลุมฝีมือเราปรับพื้นกันนะ ปูนน่ะมีไหม
มีนี่ไง ตาเอาทั้งมา
ค่อยๆหย่อนทีละหน่อยละหน่อยนะ แล้วเทโบ๊ะอีก
เทยังก็ใส่บาตรพระตอนนี้เราโมโหเลย
ผู้ช่วยช่าง
ครั้งแรกครับ จ้างช่างมันคิดวันหกร้อยครับทำเองแม่งครับ อย่าเทโบะนะ
อ่าเมื่อกี้หนูก็บอกนั่นนั่นนั่นระวังระวัง ไม่โป๊ะหรอก <laughs> ก็
นั่นไงบอกว่าอย่าเทขนาดบอกแล้ว
เขาไม่ให้เทให้หมด
ขนาดบอกกันแล้วนั่น
ค่อยๆเท อ่าขนาดบอก
เตียงไม้ไม่มีอ่ะ
มีไม่ใช่ยายทางนู้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่เลี้ยงหนูว่ามีแม่เขารื้อสมบัติอยู่ข้างในนะ
เตียงไม้นี่มันแผ่นใหญ่ๆเบอะ สั้นๆอ่ะไอ้นั่นมันยาวมันปาดไม่ได้ ไอ้ที่เราซื้อมามันปาดไม่ได้
อ๋อเกียงสั้น
ไม่ใช่เกียงไม้อะมีเยอะแยะ อยู่ข้างใน <laughs> เล่นเป็นก้อนเลย
ตาหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ่ะ
นั่นแหละนั่นนั่นแหละดีจังเลย
ไหนบ้านหนูบอกแล้ว แม่มีต้องหลายอัน
เนี่ย สมบัติสามีทั้งนั้นแหละ
เออน่ะ จุ่มลงจุ่มน้ำลงไป
สม สมบัติทองอันน่ะ
โอ้
ดีจังเลย
สมบัติสามี สมบัติสามีทั้งนั้นแหละ
อ่ะสองอันนะสองมือเลยสองมือนะ
นั่นเป็นรู บางนี้มันเหลือครึ่งอันนี่
มันเขาทำเลี่ยมเลี่ยม
อืม
เออเขาทำลบเลี่ยมไง
ได้
เกียงอันนั้นไม่ต้องใช้นะเกียงเหล็กอะ
อืมเป็นไงคำสั่งเคียงเหล็กไม่รู้
เกียงเหล็กนะมันเกียงก่อมันไม่เกียง
เอาเอาออกไป
มันไม่ได้เกียงปาด
เอาเอาเกียงเหล็กออกไป
เกียงปาดต้องนี้ ทำไม่เป็นแล้วยัง
เฮ้ยสวยว่ะ เอาเกงไม้มาสวยเห็นไหม
ทำไม่เป็นยังใช้เครื่องมือไม่เป็น คนก็ก็ว่า โง่
มีแค่นั้นนะเครื่องมือแต่ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นนะต้องใช้เครื่องมือ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเริ่มเป็นงานแล้วเห็นไหม
อืม
ให้เขาทาเขาเขาเทศ
เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมบอกแล้วมันอยู่ที่เกียง
มันอยู่ที่
ตานี่อย่างเงี้ยต้องแก้ปัญหา
ตบตบตบเอา
มันไม่ใช่ฝีมือใช่ไหม
ผสมปูนแล้วมาใส่ตบไม่ได้เพราะว่าพื้นแล้วมันไม่เท่ากัน จะตบคือต้องให้ป้าแต๋วตบตา
พูดมาก
ไอ้นั่นมันน่าจัดไป โอ้ย แม่เว้ยอย่างดีเลย
แล้วมันต้องมีฟองน้ำทู่ที่ที่เคียงนี่
นะ เรามันมือ